วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกล้องฟิล์มกับเด็กกี่ขวบคะ
สามขวบ
สามขวบโอเค
สามขวบ
ไปไปไปเร็วเร็ว เดี๋ยวน้าตุ่นจะถ่ายให้ฮานะก่อนแล้วฮานะถ่ายให้น้าตุ่นโอเคปะ
สี่
อ่ะฮานะยืนกลางแดดตรงนู้นตรงนู้น อ่ะ หนึ่งสอง อ่ะตาฮานะถ่ายนะตุ่น มองให้นะมองในนี้นะ กับอย่างนี้
ให้เห็นนะตุ่นนะ ให้เห็นหน้า
ให้เห็นนะตุ่นในนี้
ค่ะ
อ่ะส่องดู เห็นนะตุ่นในนี้ไหม นะตุ่นอยู่นี่
อืม
เห็นนะตุ่นแล้วก็กดเลย นะตุ่นอยู่นี่ หันกล้องไปไหนเนี่ย กด โอเค แล้วเราก็กอแล้วก็หมุนตรงนี้หมุนหมุน อันนี้หมุน เอาอีกไหม อ่ะฮานะวิ่งตรงนู้น โอ้โห มีการพอยคงพอยขา โอ้โห อ่ะ เห็นนะตุ่นไหม
เห็น
แม่ฮานะเขากินข้าวยังอ่ะ
นะตุ่นอยู่นี่ ถ่ายนะตุ่น นะนะ
เอาให้สวยสวย
สวยแล้ว โอเค พอย่างเก็บไว้ไปถ่ายบ้านปาปาด้วยดีไหม
โอเคป่ะ
อ่ะ เก็บ มาถ่ายนะตุ่นกับมามีนี่ถ่ายไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เดี๋ยวเราจะมาทำสวนสวยกันนะ
หนูยังไม่ได้กอฟิล์มไม่กี้หนูกดไปแล้วให้ใช้หนูหมุนฟิล์มก่อน ได้ยัง เอามาพอแล้ว เฮ้ยหันมาหันมามีดิ
เอาไหม
ไม่เห็นมันใช้เลยกอไม่สุดเลยดิหนูหมุนให้สุดอยู่ดิ นี่ไงหนูหมุนไม่สุด หนูอีกเก้าลูกอ่ะอ่ะแบบนี้ ให้ให้เห็นก่อนนะค่อยกด เออ เดี๋ยวมารอดูฟิล์มศิลปินฮานะสแนปโอเคไหม เราใช้ชื่อนี้เลยได้ไหมสแนปแปลว่าค่ะ
หนูทำได้แล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ
วันนี้
เห็นนะตุ่นกับมามีไหม
แอคชั่นก็สวยสวย
ถ่ายให้เห็นนะตุ่นกับมามีทั้งสองคนเลย โอเค โอเค เก่งมาก
ไป บี
เก็บไว้ถ่ายป๊าป๊าด้วยเดี๋ยวหมดนะ